ครับอันนี้สว่างเลยนะครับ ครับ วันนี้จัดมาแล้วครับแผง โซลาร์เซลล์นะครับของไก่ฟ้านะครับ สั่งมา2รุ่นเลยนะครับเนี่ย เป็นรุ่น538นะครับ HT 538อันนี้500กว่าบาทนะครับแล้วก็ รุ่น565นะครับ HT 565อันนี้600กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นความยาวของ แผงโซล่านะครับ35เซนนะครับ ความยาวนะครับ ความกว้างอยู่ที่23เซนครึ่งนะครับ แล้วก็สาย ยาว5เมตรนะครับ อันนี้ส่วนแผงนะครับแล้วก็จะมีตัวขายึดครับแถมมากับแผงนะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวหลอดไฟนะครับ ตัวหลอดไฟมีฐานมา1อัน แล้วก็มีน็อตมาให้นะครับน็อตสำหรับยึด มีอะไร มีรีโมท1อัน ก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ1อัน380 วัตต์นะครับ นี่ครับของแท้นะครับต้องตาไก่ฟ้าอย่างนี้นะครับของแท้ของเขานะครับ กว้างประมาณ18เซนนะครับหน้าไฟนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็15เซนนะครับ ยาว18กว้าง15นะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูอีกรุ่นหนึ่งครับ HT 565นะครับ ไอตัวนี้แค่จะมาให้ดูความใหญ่ของแผงนะครับ เดิมนะครับ นี่ครับ อันนี้กว้าง29เซนนะครับความกว้างนะครับ ความยาวอยู่ที่35เซนนะครับ อันนี้หลอดไฟนะครับ ความยาวจะ23เซนครึ่ง ความกว้างอยู่ที่20เซนนะครับ เดี๋ยวมาลองต่อดูนะครับ นี่เป็นสายของแผงนะครับ สายแผง แล้วก็ สายของหลอดไฟนะครับ ต่อแบบง่ายๆนะครับ เสียบไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็หมุนเข้า รีโมทเขาก็จะมีคู่มือบอกนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูตอนกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รีโมทเดียวใช้ได้กันได้สองตัว ครับ HT 538นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จไฟนะครับ อันนี้สว่างเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว HT นะครับ 565 นะครับ ตัวนี้จะสว่างเลย มีตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ